ของเยอะมากนะคะ ในโซนนี้ตรงข้ามอาคารสองของคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ในงานเกษตรภาคใต้ในปีนี้นะมีร้านอาหารเยอะมากจริงๆ ตรงนี้ร้านแคบหมู โซนนี้อาหารเพียบอะคือแบบมาแล้วอิ่มอะเชื่อตามมาเลย นี่ ทั้งของคาวของหวานนะจ๊ะ เยอะมาก ตรงนี้เองนี่ตรงข้ามเลยนะคะ ตรงข้ามบริเวณนี้ก็มีน้องๆนะคะทำกิจกรรมนะคะ สวัสดีค่ะ ชมรมการศึกษาเพื่อสังคมนะคะ ก็มาขอร่วมบริจาคสมทบทุนนะคะ ก็มีกิจกรรมมีร้องเพลง มีเต้นด้วยวันนี้แอบเห็น ขอบคุณค่ะ น้องๆมาจากคณะไหนกันคะ
เอ่อมาจากหลายคณะครับเราเป็นชมรมครับ
ชมรม
ชมรมเรานะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมครับจัดค่ายกับน้องๆที่ยังขาดโอกาสครับ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้คือเราก็ถือโอกาสรวมตัวกันมาเปิดหมวกครับเพื่อรับเงินไปสมทบทุนครับหาทุนในการจัดค่ายจัดกิจกรรมให้กับน้องๆครับ
อ่านอกจากมารับเงินแล้วเนี่ยก็ยังมีลูกโป่งน่ารักน่ารักเนี่ยให้แจกแจกอย่างนี้ด้วยนะคะ
When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say.
นี่เลยค่ะ เรียกได้ว่าอาหารหลากหลายนะคะ ในงานเกษตรภาคใต้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็เป็นร้านหอยนะคะเขาเป็นหอยจากกระบี่อะค่ะ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเกิดจะพูดไม่เพราะไปบ้างนะคะ ก็คือหอยซักตีนนั่นเองนะคะ ที่เป็นของขึ้นชื่อจังหวัดกระบี่ค่ะ นอกจากร้านนี้จะมีหอยซักตีนแล้วนะคะ ก็ยังมีหอยต่างๆอีกมากมายเลย เราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแม่สมรค่ะ ที่ร้านมีหอยอะไรบ้างคะ
ที่ร้านมีหอยชักตีน หอยนางรม หอยหวาน หอยแครง หอยแมงภู่ หอยเจดี มีหอยเยอะมาก <chuckles>
เรียกได้ว่าถ้าหาหอยต้องมาร้านนี้นะคะ อย่างตรงนี้เอาเริ่มจากหอยซักตีนตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ขายเป็นชุดเป็นกล่องใช่ไหมคะ หอยซักตีนกับหอยหวาน อ่ากล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีน้ำจิ้มพร้อมทาน ต่อมาก็เป็นหอยแครงเหมือนกันตอนนี้ห้าสิบบาทนะคะ ส่วนหอยนางรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกะฝาหรือยังไม่แกะก็ชุดละร้อยแต่รับประกันความสดนะคะ เราจะสดไม่สดเราต้องขอลองมาชิมกันหน่อยดีกว่า มากระบี่แล้วก็ต้องกินหอยซักตีนสิเนาะ ขอลองชิมหอยซักตีนหน่อยได้ไหมคะ นี่หอยซักตีนนะ นี่ถ้าเกิดแม่ค้าไม่บอกนี่จะเลือกไม่ได้เลยเพราะว่าลายมันเหมือนกันอ่ะต้องอธิบายด้วยมั้งทำไมเรียกว่าหอยซักตีนเนี่ย
ก็เวลาเราทานใช่ไหมคะ อ่า อย่างแบบนี้ใช่ไหมคะ ไอ้ตรงปลายแหลมๆที่มันโผล่มาเนี่ยค่ะ เขาเรียกตีนมัน
ค่ะ
ก็อย่างชาวบ้านแรกๆเนาะเมื่อก่อนอย่างว่าแหละ คือคนแก่ๆอ่ะเท้าเขาไม่เรียกกันหรอกเขาเรียกตีนไง เพราะเขาเห็นตีนหอยเป็นแบบนี้เขาก็เลยเรียกหอยชักตีนเลย
ค่ะ แล้วเวลาทานล่ะคะ เราต้องชักตีนออกมา
เวลาทานเนี่ยค่ะใช่ค่ะ จับตรงนี้แล้วก็ดึง ดึงออกมาได้เลยนะคะ
อ่า
ดึงเนี่ยค่ะ อย่าดึงค่อยๆ
มันก็จะ
แล้วก็มันจะออกหมดอะค่ะอะค่ะ
ค่ะ นี
ลองดูลอ่งชิมดู เดี๋ยวจะไปเอาน้ำจิ้มมาให้แป๊บเดียว
โอ้ยน่าขอบขอบคุณมากค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ หอยซักตีนหน้าตาเยี่ยงนี้นะคะ ถ้าไม่มีลาย ถ้ามีลายเป็นหอยหวานนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของดิฉันเหมือนกันนี่หอยซักตีน ตอนนี้รอน้ำจิ้มก่อนนะคะ หอยหอมอะ
หอยหอมอะ
เอามาแล้วอยู่กับหอยซักตีนที่นี่นะคะ จะกินเปล่าๆก็คงจะอร่อยหวาน แต่ว่าเรากินหอยซักตีนเราก็ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะเขาบอกน้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากเพราะทำเองอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แม่ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมจริงๆ ที่สามารถจะชิมให้ดูได้อย่างเดียวนะคะ
In between the cover of another
หวานกรุบกรุบน้ำจิ้มแซ่บมาก แนะนำว่าต้องมาชมค่ะ แล้วมาชิมดูนะคะว่าหอยซักตีนอุตส่าห์มาจากกระบี่ก็ต้องลองมาที่ร้านนี้นะคะ ร้านแม่สมรอยู่บริเวณหน้าร้านขายเสื้อผ้าแตงโม ยังไงก็ลองแวะชมมาดูนะคะ